เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี 2023 นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี 2023 Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 66 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID เสก9599 ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ 21 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ โลกในศตวรรษที่ 21 นะครับ รวมถึงในทศวรรษ 2020 นี้ต้องบอกว่ามันมีปัญหาหลากหลายด้านเหลือเกินนะครับ เนื่องจากว่าโลกมันหมุนเร็ว การเปลี่ยนแปลงนะทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรมต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ มีการพัฒนาทางด้านวัตถุสิ่งของเทคโนโลยี นวัตกรรมใหม่ๆออกมาอย่างรวดเร็ว ความที่มันมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเนี่ยแหละครับนะทำให้คนที่มีอายุแตกต่างกันนะครับ ประมาณสัก 20-30 ปีขึ้นไป ซึ่งเราเรียกว่าคนละรุ่นนะครับ ก็เกิดเป็น จุดอ่อน นะเกิดเป็นช่องว่างขึ้นนะครับ ซึ่งเกิดจากความไม่เข้าใจนะเนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันนะความ เชี่ยวชาญนะชำนิชำนาญ แล้วก็ประสบการณ์นะครับที่แตกต่างกัน วันนี้จึงมาชวนคุยกันนะครับ Weakness and Gap Between Generations นะครับ จุดอ่อนและช่องว่างระหว่างรุ่นนะครับ ทำไมถึงนะมาชวนคุยในเรื่องนี้นะครับ เพื่อจะมองและชี้ให้เห็นนะว่าคนแต่ละ generation เนี่ยนะมันมีจุดอ่อนนะครับ แล้วก็มีจุดแข็งอย่างไรนะครับ แล้วก็ช่องว่างเนี่ยมันเกิดจากอะไร ผมก็พอดีมีลูกศิษย์นะครับน่าจะอยู่ประมาณ Generation Y นะครับแล้วก็มีหลานเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ Generation Z นะครับก็มีโอกาสสนทนาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับในประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่านะเด็กในรุ่นสมัยนี้นะครับจะมีความเก่งความเชี่ยวชาญนะในมีองค์ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยสูงมากนะสามารถมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ เศรษฐกิจการเงินนะครับนวัตกรรมนะผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทางการเงินเนี่ยสูงนะครับดีกว่าตัวผมและรุ่นผมค่อนข้างมากนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่มองเห็นนะที่เป็นจุดอ่อนของคน Generation Y แล้วก็ Generation Z เนี่ย นะครับก็คือประสบการณ์ อย่างผมมีโอกาสพูดคุยกับลูกศิษย์นะลูกศิษย์ผมที่เคยสอนกันมานะครับตั้งแต่ยังเป็นเด็กมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับตอนนี้ก็อายุประมาณ30กว่าแล้วนะแต่ยังไม่ถึง35นะครับก็เป็นคนประมาณรุ่น Generation Y นะก็เรียนจบมาทางด้านการเงินนะครับ เวลาอธิบายผมถามเขานะให้เขาช่วยวิเคราะห์เศรษฐกิจการเงินให้ผมฟังสักนิดนึงเป็นอย่างไร นะเขาวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานะผมก็ถามแล้วงั้นช่วยวิเคราะห์ให้ผมฟังถึงเรื่องของประเด็นภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งของมหาอำนาจนะครับเขาก็วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มานะซึ่งผมไม่เถียงนะไม่บอกว่าถูกหรือผิดนะผมก็จับประเด็นฟัง ผมจะรู้สึกเลยว่าคน Generation Y เนี่ยถึงแม้ว่านะอายุจะ30กว่าละนะแต่ไม่ถึง35แต่ประสบการณ์นะครับในการมองเกมนะการอ่านเกมแล้วก็มองโลกเนี่ยยังไม่ขาดนะครับ แต่ว่ามีความรู้ดีนะมีความเข้าใจดีทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินนะครับนะทางด้านผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆ พอผมไปฟังนะครับนะคนรุ่น Gen Z นะซึ่งเป็นหลานนะอายุยังไม่ถึง30นะครับ20 กว่าๆนะ ซึ่งเพิ่งจะเรียนจบมาไม่นานนะก็มีโอกาสไปเรียนต่างประเทศนะเรียนเรื่องของการเงินเรียนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมก็วิเคราะห์แบบเดียวกันนะทางเศรษฐกิจการเงินนะครับนะผมก็ฟัง อย่างเช่นผมให้วิเคราะห์เรื่องของเงินเฟ้อว่าเงินเฟ้อเนี่ยมองเห็นว่าเป็นชั่วคราวหรือว่าถาวรนะตั้งแต่สมัยที่เฟดยังบรรดาธนาคารกลางต่างๆบอกว่ามันยังเป็นชั่วคราวชั่วคราวนะ คราวนี้หลานผมก็บอกว่ามันเป็นชั่วคราว ผมบอกว่าแน่ใจว่ามันจะหายเร็วใช่ไหมเขาบอกว่าแน่ใจ นะแต่ผมไม่เฉลยนะผมไม่บอกอะไรนะแต่ในใจผมรู้นะว่ามันเป็นถาวร และเมื่อเวลาล่วงเลยไปนะครับหลายเดือนสุดท้ายธนาคารกลางมาบอกนะครับว่ามันเป็นเงินเฟ้อถาวรนะครับไม่ใช่ชั่วคราว รวมถึงนะครับลูกศิษย์ผมที่อยู่ Gen Y เนี่ยนะครับผมบอกว่าแล้วปัญหาภูมิศาสตร์โลกล่ะความขัดแย้งระหว่าง มหาอำนาจนะครับรัสเซียนะกับทางด้านสหรัฐนะครับในประเด็นยูเครนเนี่ยจะยืดเยื้อหรือเปล่าจะสู้รบกันนานไหมนะซึ่งเขาก็บอกว่าอ๋อมันเป็นการสู้รบกันประเดี๋ยวประดาวนะเป็นเพียงแค่ว่าแย่งชิงผลประโยชน์เฉยๆนะไม่ยาวนานนะครับแต่สุดท้ายมันลากยาวไปจนทั้ง10 เดือน 11 เดือนแล้วนะครับ มันนี่คือสิ่งที่สอนให้เห็นว่านะจุดอ่อนนะของ generation นะครับช่องว่างระหว่าง generation เนี่ยอยู่ที่ตรงไหน ประสบการณ์นั่นเองนะครับซึ่งบอกแล้วครับว่าประสบการณ์ชีวิตนะการอ่านคนอ่านเกมนะมันขึ้นกับประสบการณ์นะครับซึ่งคนรุ่น Gen Y Gen Z มีความรู้ดีมีความรู้ทางเศรษฐกิจการเงินนะครับต่างๆเหล่านี้ดีแต่ขาดประสบการณ์ในการอ่านเกมอ่านคน นะจึงคาดเคลื่อนได้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ